เข้าไปแล้วนะ เข้า
ไม่เป็นไร
ไม่เจอ
นะ
เห็นแต่ตอน
มันเป็นสัจจะที่อาตมาว่ามันเป็นสัจจะที่จะพิสูจน์ตัวเองของความจริงของสัจจะนี่มันจะพิสูจน์ตัวเองขึ้นเรื่อยๆวันแล้ววันเล่าไป โอ้อาตมาเอาเรื่องของ มังสวิรัติเรื่อง มาใช้ ซึ่งแต่ก่อนนี้เขาก็ไม่อิโนอิเหนอะไรกันแล้ว คำว่ามังสวิรัติมันก็อยู่ในบรรวิชาการ ลึกๆ กินเจกิน ไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้คำว่ามังสวิรัติเป็นพยัญชนะบาลีมันไม่ได้แพร่หลายอะไรหรอกมันก็รู้ในวิชาการ บอกว่าไปกินเนื้อสัตว์ เขาก็เคยเข้าใจกันว่าไปกินเจเท่านั้นแหละ
ครับ
กินเจ
ทุกวันนี้ชาวบ้านเขาก็กินได้นะ
ทีนี้มันเป็นประโยชน์สารพัด มันอาตมาก็พยายามจะอธิบายให้เห็นถึงความต่อเนื่องถึงพลังงานที่มันเป็น ชีวะตั้งแต่อุตุ มาเป็นพีชะมาเป็นจิต ที่เป็นคำ ตรัสของพุทธเจ้า ที่รวมกลุ่มรวมหมู่เอาไว้ว่า อุตุพีชะจิตกรรมแล้วก็ธรรมะห้าคำเนี่ย มันยังมีนัยยะละเอียดที่จะต่อนี้อาตมาก็พยายามจะไขความอยู่เนี่ย ให้มันชัดเจนละเอียดละออให้รู้จนกระทั่งถึงพลังงานที่ละเอียด เป็น ความรู้ทางสัจธรรมอันนี้ เอาไว้เท่าที่มันจะพออาศัยอธิบายก็ได้ค่อยๆอาตมาก็ ยังไม่เก่งทีเดียวนะ มันก็เลยค่อยๆกระเตื้อบกระเตื้อบค่อยๆต่อก็ปฏิปฏิปต่อปฏิปต่อปฏิปต่อไป วันแล้ววันเล่า มันก็ละเอียดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ก็ดีก็ไม่รู้จะว่าอะไรมันจะไม่ดีเท่านี้อ่ะมันไม่มีอะไรดีเท่านี้ มันดีที่สุดแล้วล่ะเท่าที่เราทำได้ใครดีกว่านี้คือแหมมาช่วยกันก็ดีแต่มันก็ยังไม่มี
ฟังเทศน์พ่อท่าน ฟังแรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจครับ
มันไม่ง่ายไง
<laughs>
มันลึกซึ้งลึกล้ำ มันลึกซึ้งลึกล้ำมันก็
แต่ก็ฟังพอได้ฟังก็ มัน ติด ต้องฟังนะครับ
ต้องฟังซ้ำๆใช่ต้องฟังซ้ำๆ
บางอย่างไม่เข้าใจก็ อย่างสักกายทิฏฐิเนี่ยผมก็ฟัง
โอ้ยนี่ไม่ใช่ง่ายๆถ้าไม่แตกถ้าไม่ค่อยๆค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆถึงขีดถึงขีดถึงขีดคำว่าสักกะกายะ
ไม่รู้กี่รอบ
คำว่าตัวตนกับคำว่ากาย แหมสองคำนี้ก็ ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ง่าย ความเสื่อมของศาสนาพุทธมันเสื่อมมากจน สังโยชน์ข้อแรก สักกายทิฏฐิเนี่ย มันยังไม่ใช่จะทะลุ เข้าใจจนได้ขีดที่จะไป ฉลาดพอจะรู้สัจธรรมอะไรอะไรขึ้นไปอีกมันไม่ง่าย เอ้าก็มันก็ยังได้แล้วล่ะคนเข้าใจเพิ่มจนกระทั่งมา สามารถทำให้ตนเอง หลุดพ้นรอดพ้นอะไรจะเป็นจนเป็นอรหันต์เกิน ได้แล้วขนาดนี้ก็
ดูรายการพ่อท่าน ตอนเช้า ช่วงตี 5ครับ ตี 4กว่าๆส่วนมากจะตื่นไม่ทัน <laughs> ตี 4ประมาณตี 5ก็ประมาณนั้น
ก็เปิดทั้งวันทั้งคืนทั้งวันนะ หมุนเวียนไปเรื่อยเทศสดบ้างแห้งบ้างแห้งอะไรเยอะสดก็น้อย
เปิดย้อนหลังไม่ใช่เหรอ
ไปดูย้อนหลังนะครับ
ย้อนหลังดูย้อนหลังนานแล้ว
ได้เข้าใจเยอะ
มันตั้ง24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนกันอย่างนี้แหละสดก็น้อยแห้งก็มากหน่อย ก็ทำเติมทุกวันนะ ทำเติมสดทุกวัน น้อยวันนะที่จะไม่มีสดเลย ออกแต่ดีรันก็น้อยวันแต่ที่จริงก็เติมสดอยู่บ้างวันหนึ่ง รายการหนึ่งสองรายการอะไร มันไม่มีงานอะไรดีกว่านี้หรอกอาตมาว่า ถ้างานที่มันดีกว่านี้มีอีกพระพุทธเจ้าไม่มาเลือกทำงานนี้เป็นงานสุดท้ายของพระองค์ เข้าใจไหม
ครับ
ถ้าเพราะว่างานอะไรมันมีดีกว่านี้นะ ในชีวิตสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าพอตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว45 พรรษาก่อนจะปรินิพพานเป็นปริโยสานไป แล้วทำงานนี้อย่างเดียวท่านไม่ทำอะไรอื่นเลย ถ้ามันไม่สุดยอดแล้วท่านไม่ ไอ้นั่นท่านไม่ไปเสียเวลาท่าน จะอธิบายไว้หมดนะเจ้าชายสิทธัตถะไปเรียนที่ตักกศิลา18 วิชาการในยุคนั้นนะมี18 คณะว่างั้นเถอะ สมัยนี้มันไม่รู้กี่คณะกันเป็นร้อยร้อยคณะสมัยโน้นแม่สูงสุดมันมี18 คณะ ท่านเรียนจบหมด รู้หมดน่ะจะ วิชายิงสอนวิชา ทำกสิกรรมวิชาทำอะไรท่านรู้หมดแล้วก็18 วิชาเนี่ยมันที่อาศัยตั้งแต่ยุคสมัยโน้น มาถึงยุคสมัยนี้ มันก็อาจจะเป็นแก่นๆในยุคแต่พุทธเจ้ายุคนี้มันโอ้โหมันซอย แยกไปของย่อยไปอีก ขนาดชงเหล้ามันยังเอาเป็นปริญญาโทปริญญาเอกกันเลย ชงเหล้าได้ปริญญาเอก มันก็ไปเรื่อยๆเลย นะ ดัดผมดัดเผ้ามันวิชาปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ย แต่งหน้าทาปากกับเป็นปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ย ไปใหญ่เลยนะ มาสรุปแล้วพระเจ้าเนี่ย ท่าน ผ่านชีวิตชีวะมาจนกระทั่งจน ไม่มีอะไรเกินกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีอะไรเกินกว่านี้ นะซึ่งเราจะเห็นได้อย่างทางเทวนิยมอย่างทางตะวันตกทางอะไร เนี่ยเห็นแล้วก็โอ้สงสารก็อวดเก่งเมื่อกี้ก็ไปปีนภูเขากันเมื่อกี้เรื่องเลยอวดเก่งปีนภูเขานักธรรมชาติวิทยาว่างั้นนะโอ้ ปีนภูเขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย จบด็อกเตอร์กันมาทั้งนั้น เห็นแล้วก็นี่ก็เนี่ย ไอ้เรื่องการเมือง ไอ้กันเห็นแล้วก็น่าสงสาร มันก็ เราก็ไม่รู้จะไปทำยังไง ก็ได้แต่ช่วยให้เขารู้กันเขาไม่มาใส่ใจเราหรอกพวกนี้ ยังไกล
ก่อนจะไปทำงานถ้าได้ฟังเทศน์พ่อท่าน หรือได้ รายการตอนเช้าตอนอะไรจะรู้สึกมีความสุขไหม
ดี ดีเนี่ย
จะมั่นใจในการ
ดี
เดินทาง
นั่นแสดงถึงว่าเราเอง มีจิตในธรรมรสมันมีธรรมรส
ครับ
ธรรมะมีรส มันอร่อยมันซาบซึ้งในธรรมะธรรมะมีรสไป
ถึงบางอย่างจะฟังไม่เข้าใจแต่ก็
จนกระทั่งมันเข้าใจหรือว่ามันได้บรรลุมันก็เป็นวิมุตติรส มันได้ธรรมรสไปเรื่อยถึงวิมุตติรสธรรมรสวิมุตติรสไปเรื่อย
แต่มันยากมาก
ๆอ้าวถ้าไม่ยากก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าหรอก ของยากเดี๋ยวพระพุทธเจ้าเอาของที่มันยากที่สุดแต่มันสูงสุดมันเยี่ยมและมันจริงที่สุดแล้วมันที่สุดแห่งที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้า ท่านเกิดมาเป็นคนนี่สิอาตมาสรุปไม่รู้จะสรุปยังไง ก็เหมือนกับพวกเราคนทุกคนก็เกิดมาเหมือนกันเพราะเป็นคน และท่านก็พยายามศึกษาเรื่องคนกับเรื่องของสังคมอาตมาก็สรุปไปจนไม่รู้กี่ทีแล้ว จนกระทั่งรู้ว่าโอ้สังคมมันสัมพันธ์กันมันเกี่ยวข้องกันแล้วมันก็ ทะเลาะกันแล้วก็มาเข้าใจร่วมกันจนกระทั่งรังสรรค์ร่วมกันจนกระทั่ง มีเท่านี้ สรุปแล้วมีเท่านี้ ไอ้พวกที่มันไม่รักกันมันดูเนี่ยมันก็ฆ่ากัน กันเองนะตระกูลเดียวกันก็แยกไปตีกันแย่งกันตีกันฆ่ากันเนี่ย ในตะวันออกกลาง ขนาดเนี้ย ปาเลสไตน์อิสราเอลในอะไรของมันแล้วก็ยังมีอมงอามาสอะไรของมันอะไรอีกโอ้ย <laughs> มัน ฆ่ากันไปเป็นเบื่อ
มีใครถาม ว่าอยู่ประเทศไหนดีที่สุดผมก็ยังยืนยันตามที่พ่อท่านพูด <laughs> ว่าประเทศไทย ดีที่สุด
อาตมาก็พูดย้ำจนไม่รู้ย้ำจนกระทั่งเขาหมั่นไส้ มันหลงตัวหลงตนจังบอกประเทศไทยดีที่สุดจะเป็นไม่ว่าด้านศาสนาไม่ว่าด้าน คุณธรรมไม่ว่าด้านการเมืองไม่ว่าด้านเศรษฐกิจ เรื่องด้านสังคมศาสตร์ทั้งนั้นเนี่ย อาตมาไม่มีเวลาจะขยายไปแต่ละในแต่ละแขนงไปดิวอย่างเดียวมันต้องขยายอันนี้มันมารวมมันก็เลยไม่ค่อยจะ ง่าย ขยายแขนงเดียวอย่างเดียวดิวมันก็ไม่ครบมันก็ต้องขยายอย่างนี้
ตามนั้นพุทธทำนายเพิ่นบอกไว้ว่า แล้วศึกตะวันออกสิฮอดวางถ้ำเดิน <laughs> วางนั้นโลกเจริญสุขีดีเรียบ คนจังมีระเบียบบ้านฮงเมืองใสเทวดาเมตไตรศรีอานสิมาพาน
นั่นละมันมีผู้
จังว่า
พระโพธิสัตว์รุ่นก่อนๆเพิ่นมีเพิ่นฮู้เพิ่นยังว่าไว้
ครับ สีแมน
เว้าไว้
สีแมนคือเพิ่นว่าอีหลีบ่
ผู้ฮู้เพิ่นก็เว้าไว้
ครับผม
ผู้ฮู้บ่แม่นว่า จะมีแต่อาตมาเป็นผู้รู้คนเดียวมันไม่ใช่คนรู้ก่อนก่อนท่านก็มีพระโพธิสัตว์ก่อนพระพุทธเจ้าก่อนมาผ่านมาเยอะแยะ
ครับ
ท่านพูดเอาไว้ว่าอ้าวนี่มันมีคนกล่าวไว้แล้วนี่อะไร
ธรรมะไทเฮาสิได้เดินหน้าบ่จักละบาดนี้
ฮะ
ธรรมะพ่อท่านสิเริ่มเดินหน้าบ่จักแล้วศึกตะวันออก
โอ้ยมันบ่มีถอยหลังดอก ของพระพุทธเจ้าบ่มีถอยหลัง ความจริงอันนี้บ่มีถอยหลังอีหลี ในยุคเจริญก็ถอยก็เดินนำหน้า
ครับ
ในยุคเสื่อมก็นำหน้า
ครับ
ของพระพุทธเจ้าเนี่ย บ่มีเก่า
นำหน้าตลอด
ตลอด สมัยใดสมัยใดให้เก่าสมัยใดก็แล้วแต่เก่าสมัยสมัยใดสิเก่าสมัยใดก็แต่ ไม่เสมอ
ครับผม
สิเก่าสมัยใดมากก็ไม่เสมอ
ไม่
เก่ามาสมัยใดก็ไม่เสมอบ่มีเก่า
ครบใช่ไหม
เก่าสมัยใหม่เสมอ สิเก่าปันใดเอามาปันใดก็ไม่เสมอของพระพุทธเจ้า มันมีอันเดียว รวมหมดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว สัจจะมีหนึ่งเดียว
แต่ก่อนก็ฟังพ่อท่านพูดไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเทวธรรมาธรรม แล้วมาเป็นหนึ่งเป็น จากสอง
ดีนะมีหลักฐาน
มาเป็นหนึ่งหนึ่งมาเป็นศูนย์นะ
ในพระไตรปิฎกในเล่ม10ข้อ60อันนี้ เทวธรรมาทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรนาภวันติเนี่ยพระบาลีอันนี้อาตมาจำได้เลยพูดหลายทีแล้วมันสำคัญมาก ธรรมะสองนี่แหละ สรุปแล้วก็ มาหาสอง แล้วก็ ตัดสินที่สอง จบสุดที่สอง และทุกๆอย่างเอาแยกเป็นสองมาเปรียบเทียบกันว่าอันหนึ่งต้องถูกอันหนึ่งต้องผิด แล้วก็เลือกได้อันดีที่สุดเทียบมากี่คู่กี่คู่กี่คู่เทียบมาเหมือนกับชิงแชมป์เนี่ย
ครับ
ไล่มาเรื่อยๆก็คัดเอาตัวชนะมาเรื่อยตัวชนะมาเรื่อยชนะมาเรื่อยชนะมาเรื่อย เหลือสอง
ครับ
<laughs> สุดท้าย
กับชีวิตตำรวจนี่ทำงาน <laughs> มันรู้สึก
มันก็เป็นไปตามวิบากของแต่ละคน
<laughs> ไม่วิบาก
<laughs> วิบากแต่ละคน ก็ผ่านกันมาทั้งนั้นนะ
แต่ก็ดีตรงที่ผมได้สอนนักเรียนครับ ก็จะเป็นช่องว่างให้
เรารู้แล้วก็เลิกไปละไปเรื่อยๆคนเราก็ไปหา จุดที่เราเห็นว่า ดีกว่าดีกว่าดียิ่งดียิ่งไปเรื่อยๆ
กิเลสมันเยอะ
เลือกนอนเอา มันมีหลายบอนโพด <laughs>
เลือกนอนเลย
เลือกเอา